เอาวัน
เล่นซ่อนแอบ อ่ะ
เอาความหน้าลงดิอันนะ
ยังนะยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่เสร็จนะ
เออเจ๊
โอเค
ไปหาย
ไหนพี่แทนอยู่ไหน
ใจเต็มที่
ไหนพี่แทนอยู่ไหนหาสิ ไหนมีไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ๊ะ เอ้า
เอาแล้ว
เอ้า เอ๊ะพี่แทนไปไหน ไหนมีไหม
ไปแอบนะไปแอบ ไปแอบพี่แทนไปเร็ว ลงไปลงไป น้องบนนี่นะ
เดี๋ยว อ่ะน้องทามไปนับเร็ว
ยายลง
อ่ะพาไปนับกับยายไปนับกับยายแล้ว
เดินขึ้นมา
เดี๋ยว
หมูลง หมูลงเอาวัน ก้มลงดิก้มหน้าลง นับเอาวัน ที่
โอเคหาได้
ไป11 8 9
เอ๊ะพี่แทนไปไหนวะ ไหนพี่แทนไปไหนหาแล้ว ไหน อ่าทำนับกันแล้วเอ้ยนับแล้วหวาน นับเลยมูบมูบมูบห้ามมองห้ามแอบมองดิ เดี๋ยว
กระเป๋า เอาหมอน
เร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเอาหมอนนั่นรัง งับขาไปอีก
โอเค โอเคอ่ะหาได้ ไหนพี่แทนอยู่ไหน อ่ะนับเร็วนับเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
1 2 3 4 5 6 7 8.
ไหน เออเอ็กไนเต้นไหนเออไหน ไหนพี่แทนอยู่ไหน ไหน เอา เอา เอา
มอนเอามอนดอกมอนเนาะ
<laughs>